สวัสดีครับ กับชุดรองพื้น 5D นะครับ คันนี้เป็น BMW X4 นะครับโฉม 2022 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้ารับรถปี 2023 กับชุดรองพื้นและชุดรองพื้นเสริมหน้าด้วยลายสีใหม่นะครับ สีเทาแลมโบ และมีแถบสีแดง สีน้ำเงิน และสีฟ้า เข้าโฉมกับโลโก้ใหม่ของ BMW สนใจงานของเรานะครับ สั่งออเดอร์ได้ มีหลากหลายสีหลายโทนให้เลือกกับรถหลากรุ่น ทุกยี่ห้อรถนะครับ กับผมตี Autotech CarDesign ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ ถนนเลี่ยงเมือง อุบลราชธานี 06364-999-56 ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ